สวัสดีครับ Hug Isan Music ครับ วันนี้ก็จะมาเขียนลายสตริงครับ เป็นลายสตริงของเพลงที่มีชื่อว่าทุ่งกุลาม่วนซื่นนะครับ แต่งคำร้องทำนองโดยพี่กุ๋ยเกิ้งนะครับ ก็เป็น เพลงที่พี่กุ๋ยให้ช่วยเรียบเรียงดนตรีนะครับ วันนี้ก็จะมาเขียนสตริงง่ายๆนะครับ เป็นท่อนฮุกเนาะเป็นสี่บาร์แรกของท่อนฮุกนะครับ ก็เป็นลายสตริงง่ายๆนะครับ ว่าดนตรีเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผสมผสาน ระหว่างดนตรีอีสานกับ ดนตรีซิมโฟนีออเคสตราเนาะวันนี้ก็จะเขียน string section นะครับ ง่ายๆนะครับ เริ่มกันเลยครับ
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน
โอเค อาจจะมี delay บ้างนะครับ
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวน
ไม่
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน
โอเควิโอลาครับวิโอลา
ลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน จับแม่ซ้อน
โอเคต่อไปเป็นเชลโลเชลโล one two three
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน
อ้าวเชลโลเชลโลคนท้ายหน่อย
ลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน
โอเคครับต่อไปเป็นเบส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 
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแม่ซ้อน
โอเค
ทุ่งกุลาพวกเขาสิพา ทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้าม วนอยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแมงซอ ทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแมงซอ
อ้าวคราวนี้เราก็จะเพิ่มบาสของเราเข้าไปครับโอเค
มาทุ่งกุลาพวกเขาสิพาเจ้ามวน อยากสิขอเชิญชวนมาเบิ่งงานแข่งเรือ มาจับแมงซ้อน
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยในท่อน ฮุกเนาะของ เพลงทุ่งกุลาม่วนซื่นนะครับสตริง4บาร์ง่ายๆพื้นๆแบบบ้านๆครับผมครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป Hug Isan Music studio ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ